ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับกับงานกล่องรวมนะฮะ DABAN 6632 นะครับรวมกับตัว 6647 นะครับคลิปส่องแผงทำไปแล้วนะฮะลองไปย้อนหาดูในช่องดูนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่างานกล่องเดียวของตัว 6632 กับตัว 6632 ที่มาในกล่องรวมเนี่ยนะครับมันมีความต่างกันอยู่นอกจากในส่วนของสีพลาสติกนะครับมันก็จะมีในส่วนของงานประกอบนะครับที่เจอปัญหานิดหน่อยนะครับมันไม่เหมือนกับงานกล่องเดี่ยวนะครับที่ประกอบค่อนข้างง่ายนะผมรีวิวไว้สำหรับงานกล่องเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างไปในแง่บวกนะครับสำหรับปัญหานะครับในการประกอบตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้านะครับตรงชิ้นส่วน part หน้าตรงนี้นะครับมันจะเป็นชิ้นส่วนที่ค่อนข้างหลุดง่ายนะครับสำหรับตัวกล่องรวมนะครับ ชิ้นส่วนนี้นะครับตอนต่อดิบนะครับก่อนที่ผมจะทำสีเนี่ยผมจะหาจุดที่มันมีปัญหาเยอะๆก่อนนะครับจะแก้จุดนั้นก่อนนะครับแล้วค่อยทำสีก็จะเป็นจุดหน้านี่แหละที่มีปัญหามันประกบไม่สนิทนะครับบางทีแค่จับหัวอย่างเงี้ยนะครับหลุดออกมาแล้วนะครับบางทีแบบเขย่าเขย่าก็หลุดออกมาแล้วผมก็เลยกาวไว้เลยนะครับอันนี้คือทำสีแล้วก็เลยกาวไว้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ตรงช่วงกระโปรงหลังนะครับช่วงกระโปรงหลังเนี่ยนะฮะชิ้นส่วนนี้พอๆกับชิ้นส่วนตรงหน้าเลยคือกระเด็นหลุดอยู่เรื่อยนะครับจับนิดจับหน่อยง้างกระโปรงตรงนี้หน่อยตรงนี้หลุดแล้วนะครับก็เลยกาวไว้อีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของการติดสติกเกอร์เนี่ยอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตรงหน้าผากเนี่ยไม่สวยนะสติกเกอร์ผมเลยใช้เป็น clear เขียวนะครับพ่นเลยเพราะว่าชิ้นตรงนี้จริงๆเนี่ยวัสดุเขาเป็นชิ้นพาสใสอยู่แล้วนะครับก็ใช้ clear เขียวพ่นเข้าไปก็จะดูดีขึ้นนะครับดีกว่าสติกเกอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นตัวกล่องเดียวนะครับไม่เจอปัญหาหลุดร่วงอะไรเลยนะคือมันดีกว่าชัดเจนในส่วนของงานประกอบนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะเจอปัญหา2จุดนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นกันทุกกล่องหรือเปล่าแต่ว่าตัวของผมเนี่ยเจอปัญหาคือจุดตรงหน้ากับจุดตรงกระโปรงนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนของข้อต่อจุดขยับนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นหุ่นที่ได้ตามมาตรฐานงานจีนทั่วไปนะครับไม่แน่นเกินไปนะครับไม่หลวมเกินไปนะครับไม่มีจุดไหนที่จะต้องแก้นะครับในส่วนของข้อต่อจุดขยับนะครับสามารถขยับจัดท่าทั่วๆไปได้นะครับแล้วก็หลังจากทำสีแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาในส่วนของหลวมนะครับหรือว่าแน่นเกินไปแต่ว่าในส่วนของการทำสีเนี่ยผมไม่ได้เว้นในส่วนของที่เป็นแกนข้อต่อจุดขยับนะผมพ่นทับไปเลยนะครับอยากให้มันหนาขึ้นนิดนึงเพื่อที่มันจะไปเพิ่มความฟิตนะครับของจุดขยับนะครับแล้วก็ในส่วนของแขนเนี่ยนะครับอันนี้เป็นมาตั้งแต่ตอนที่ต่อดิบนะครับทำสีแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับคือมันไม่ได้แน่นมากนะครับแล้วก็ไม่ได้หลวมมากก็ถือว่ากลางๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถืออาวุธหนักๆหรือว่าติดอะไร part อุปกรณ์อะไรที่มันมีน้ำหนักหน่อยผมว่าแขนมันน่าจะตกถ้าเกิดเราจะกางแขนไว้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวกล่องเดี่ยวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดีกว่านิดนึงนะครับดูข้อต่อเขาฝืนมือกว่านิดนึงนะครับมาดูในส่วนของ part 6647 กันบ้างนะครับอันนี้นะครับสามารถเป็นยานได้แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมาเป็นยานนะผมซื้อมาติดเป็นแพ็คหลังนะครับมันใส่ด้วยกันแล้วมันเหมือนใส่เกราะนะครับก็ดูเท่ดีนะฮะก็ในส่วนนี้นะครับมันจะมีปัญหาในส่วนของคุณภาพของพลาสติกนะครับ ชิ้นนี้ก่อนนะครับนี่ชิ้นนี้นะครับจริงๆเนี่ยนะครับอยากจะถอดไปทำสีแต่ว่าพอมาดูปุ๊บอ้าวขึ้นเป็นสีฝ้าแล้วนะครับเป็นฝ้าขาวขึ้นแล้วมันดันกันจนจะแตกอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดถอดเข้าถอดออกเนี่ยผมว่าน่าจะแตกก็เลยปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับเลยทำสีไม่ได้เลยแล้วก็ในส่วนของ part นะครับ part ใสสีแดงตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเปราะนะ part ใสสีแดงเปราะทุกชิ้นเลยนะครับ ในการที่จะติดปีกนะครับติดพวก part effect full option เนี่ยมันรู้สึกจะต้องดึง part ตรงนี้ออกนะครับแต่ว่าฝั่งนี้มันไม่แน่นมันก็เลยไม่ได้แตกแต่ว่าฝั่งนี้แน่นพอง้างนิดเดียวแตกเลยนะครับมีปัญหาแล้วก็ part ตรงนี้นะครับผมดูตามคู่มือไม่น่าจะต่อผิดนะครับมันไม่แน่นนะครับมันมาแบบนี้เลยนะครับในจุดนี้เนี่ยอาจจะต้องกาไว้นะครับนี่อาจจะต้องกาถ้าจะติดแบบอย่างนี้นะครับอาจจะต้องกาไว้เพราะว่าไม่แน่นเลยนะครับมันคอยจะหลุดง่ายอยู่เรื่อยนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับในส่วนของ part ตรงนี้นะครับที่เป็นเกาะตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ หลุดง่ายนะครับหลุดง่ายมากนะครับอันนี้คือผมกาวไว้เลยนะครับก็เลยถอดไปทำสีไม่ได้แล้วก็คือต้องไว้แบบนี้แหละนะครับแล้วก็เวลาใส่นะครับผมขอใส่กับตัวที่เป็นงานดิบแล้วกันเพราะว่าถ้าใส่กับตัวนี้นะครับไอชิ้นส่วน part มันอาจจะสีกันจนชิ้นส่วนตรงนี้ที่ทำสีไว้อาจจะเป็นรอยนะครับก็เลยใช้เป็นตัวงานทำต่อดิบ รีวิวไว้ดูแล้วกันนะครับก็วิธีติดแพ็คนะครับก็ถอดหัวออกก่อนนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เล็งข้างหลังนะครับเสียบเข้าไปเลยนี่แบบนี้นะครับนี่เล็งเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตรงนี้ลงนะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ติดหัวเข้าไปเหมือนเดิมค่อนข้างเท่นะแต่ว่าไอการติด part effect เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะหลุดหลวมง่ายนะครับค่อนข้างจะหลุดง่ายผมก็เลยไม่ค่อยชอบจริงๆอ่ะ part effect ไม่ได้อยากได้อยากได้แค่ part ตรงนี้นะครับเนี่ย part ตรงนี้ครับมันดูมันเหมือนใส่เกราะนะครับแล้วมันก็สวยดีนะครับแล้วมันมี detail เพิ่มด้วยนะคือถ้าเกิดใส่กับตัวนี้นะครับมันจะมี detail อันนี้อีกนะครับอันนี้คือ detail ที่มันมาจากตัว 6647 นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโล่ที่เพิ่ม detail มาอีกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่ประมาณอย่างนี้นะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับผมใช้ของตัว 6632 ไปแผ่นเดียวนะครับก็จะมีเอาชิ้นใหญ่ๆเนี่ยไปแปะนะครับตาม detail ของตัวหุ่นนะฮะ สำหรับตัวชิ้นใหญ่ๆนะครับก็ค่อนข้างดีนะคือแบบคีบออกมาแล้วแปะได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับมีปัญหาเพราะว่าเขาตัดมาไม่ขาดชิ้นเล็กๆเนี่ยพอคีบออกมาคือหลุดติดกันมา 3-4 อันพร้อมกันเลยนะครับเขาตัดมาไม่ขาดไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์ติดปืนนะครับอันนี้คือห่วยเลยนะครับคือมันห่วยตั้งแต่ลูกตาแล้วนะครับเนื้อกระดาษไม่ดีแล้วก็เวลาติดไปแล้วเนี่ยมันหลุดนะครับจะเห็นว่าสีเขียวเนี่ยหลุดนะครับผมติดไปที่ปืนแล้วมันหลุดเนี่ยนะครับหลุดติดแบบติดพื้นอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับลองถือปืนให้ดูแต่ว่าพอถือปืนปุ๊บเนี่ยนะครับแขนจะตกๆหน่อยนะครับเนี่ยข้อต่อเป็นแบบนี้ นี่นะครับถ้าเป็นตัวเดี่ยวเนี่ยนะครับตัวที่มากับกล่องเดี่ยวจะไม่เป็นอาการนี้นะครับแขนข้างนี้คือไม่ค่อยดีแต่ว่าข้างนี้ใช้ได้นะครับก็คือหรือว่าปืนมันหนักกว่าตัวโล่ก็ไม่รู้นะนี่คือเอาโล่มาถือให้ดูนะครับประมาณนี้นะฮะก็ไม่ได้แบบแย่มากแต่ว่าถือว่าแขนไม่ได้แน่นมากนะครับแล้วก็ตัวโล่เนี่ยยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์นะครับตัวโล่ก็มีลูกเล่นประมาณนี้นี่นะครับผมจะชอบในส่วนของ detail ที่มากับตัว 6647 มากกว่านะครับในส่วนของโล่นะครับแต่ว่าปืนเนี่ยใช้ปืนของ 6632 อยู่นะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนทำสีใครที่ดูคลิปทำสีของผมบ่อยๆเนี่ยก็เห็นก็น่าจะรู้แล้วผมใช้สีเดิมๆนะครับขอแค่ให้มัน ตั้งโชว์แล้วสวยขึ้นนิดนึงนะครับก็พอแล้วนะครับทำสีนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ผมลองมายืนติดปีกให้ดูนะครับเป็น part ปีกนะครับกับ part effect นะครับ part effect จะคือพวกนี้นะครับเนี่ยพวกนี้นะฮะมันเป็นงานพลาสติกใสที่ดูแย่นะครับดูห่วยเลยแหละนะครับแต่ว่า part ปีกใสข้างหลังเนี่ยเป็นโครงของเขาเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้อยู่นะครับในส่วนของ part ตรงที่ติดตรงนี้นะครับเนี่ยจริงๆมันต้องเอาชิ้นสีแดงเนี่ยตรงนี้นะครับออกทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เอาชิ้นไอ้ part เนี่ยติดเข้าไปที่หน้าอกนะครับแต่ว่าผมก็ไม่กล้าจะเอาออกเพราะว่ากลัวชิ้น part สีแดงมันจะแตกอีกนะครับเพราะว่า part สีแดงที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็น part สีแดงใสที่เปราะมากนะครับก็เลยติดให้ดูคร่าวๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไอ้ part โครงปีกข้างหลังเนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับมันให้มาเป็น2แบบนะครับให้มาเป็นแบบโครงติดชิ้นเดียวเลยกับ part ที่มันสามารถแยกชิ้นได้นะครับสามารถดัดโครงได้แบบนี้นะครับแต่ว่าผมก็เลือกติดให้ดูเป็น part ที่มันเป็นชิ้นเดียวมากกว่าลองเทียบความสูงกับ MG RX78 ครับ ลองเทียบความสูงกับนูกันดั้มงานจีน MG ครับ ลองเทียบกับงานสเกล1:144ครับ ลองเทียบกับ High Grade Scale 1:144 Penelope ครับผมสรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับตัวนี้นะฮะถ้าไม่ได้คิดอะไรมากนะครับซื้อมาต่อดิบตั้งโชว์ได้นะครับตัวงานไม่ได้แย่นะครับการประกอบเนี่ยไม่ยากมากนะครับถ้าเคยต่องานจีนมาบ้างแล้วนะครับปัญหาที่เจอในตัวนี้มันเป็นเรื่องเล็กเลยนะฮะ หรือจะซื้อมาฝึกทำสีเล่นก็ได้นะครับใครที่เคยทำสีพวกสไตล์มาแล้วนะครับตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับจะมี part เล็กๆน้อยๆที่มันต่างกันนะครับแต่รวมๆแล้วคือเหมือนกันเลยนะครับไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากในการทำสีเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนของ part ปีกนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่ามันน่ารำคาญมากสำหรับผมเนี่ยที่ไม่ชอบติดพวก part effect หรือว่า part อะไรที่มันหลวมง่ายอะไรแบบนี้นะครับผมไม่ชอบเลยนะครับยิ่งผมเป็นคนเก็บงานไม่ได้ใส่ตู้กระจกนะครับมันจะมีฝุ่นมีอะไรเยอะนะครับเวลาทำความสะอาดเนี่ยเจอ part พวกนี้ผมแบบไม่ชอบเลยนะครับก็น่าจะถอด part ปีกทิ้งไปเลยนะครับตั้งโชว์เป็นแบบ part แพ็คหลังไว้เฉยๆอะไรแบบนี้มากกว่านะครับในส่วนของตัวหุ่นเนี่ยใช้ได้นะครับแต่ว่าตัว 6647 ที่เป็น part แพ็คหลังเนี่ยนะครับผมว่าแย่โดยเฉพาะ part ตรงหน้าอกที่มันต้องเอามาติดกับตัวหุ่นเนี่ยนะครับมันต้องกาวอย่างเดียวเลยไม่ได้หมายถึงแบบกาวตัว part กับตัวหน้าอกนั้นหมายถึงตัวแพ็คที่มันเป็นช่วงหน้าอกอะนะครับ2ชิ้นเนี่ยนะครับมันหลุดง่ายนะครับมันต้องกาวอย่างเดียวเลยมันทำวิธีอื่นไม่ได้เลยนะครับและกล่องนี้นะครับมันยังมี part เหลือนะครับเป็นแพ็คหลังสวยๆจากตัว 632 ด้วยนะครับก็ได้ 1 ชิ้นเต็มๆเลยนะครับเอาไปใส่กับตัวอื่นได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวคลิปนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ